สวัสดีครับผมที่กิดูไปดูบูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมมันครับ และแล้วก็มาถึงเกมนี้นะฮะ Mad Age and This Guy นะครับไปเข้าไปดูกันเลย เปิดเข้ามาก็จะเป็นนี้นะฮะให้เราเลือกภาษาก่อนเลยนะครับ จะมีภาษาให้เราเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ภาษานะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ เอาเป็นภาษาอังกฤษกันละกันนะครับ เข้าไปดู อ่า หน้าจอก็จะขึ้นมาให้เรากด play นะฮะ ก็จะมีประวัติ เป็นเรื่องราวของเกมนะฮะ จะมีให้เราเลือกทั้งหมด สามอย่างใช่ไหม แต่ว่ามัน unlock ไว้อยู่นะฮะ อ่ะ เรามาเลื่อนอันแรกกันนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่า นี่นะครับ ก็เลื่อนมาเลย ถึงด่านที่สามแล้วนะฮะ ไป ไปดูด่านที่สาม เกมนี้นะฮะ จะเป็นประมาณนี่นะครับ เก็บระเบิด แล้วก็ดันกล่องอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ระเบิดคล้ายๆ Bomberman เลย อ่า นี่จะเป็นกุญแจใช่ไหม ตุ้ม เข้ามาระเบิด อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นเกมประมาณอย่างนี้เหมือนเราจะต้องหาทางลับ นั่นไง ประตูอยู่ด้านนั้น เราต้องเอากุญแจไปไข กุญแจที่เราเก็บได้ นะฮะ อึ๊บ นี่ มาเลย มาดิ มาดิ เข้ามาดิ อืม อุ้ย โอ้โห มันเลยมาได้ไงเนี่ย เริ่มใหม่นะฮะ ดัน เก็บระเบิด ปุ้ม จริงๆเราดันเข้าไปเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะ เฮ้ย เออ หวิดไปแล้ว กุญแจมา ไขกุญแจ เฮ้ย วางระเบิดไปตรงนี้ ดักขึ้นมาข้างบน นี่ มาดิ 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 นี่นี่นี่มาดิ มาดิ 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 ตามมาใช่ไหม โอ้ย โดนถังระเบิด อย่าไปโดนถังนะครับ ระเบิด แล้วก็จะต้องเริ่มต้นใหม่นะฮะ เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปวางระเบิดใกล้ถังนะฮะ อุ้ย โดนเลย เดี๋ยวเราไปเก็บใหม่นะฮะ ก็ดันกล่องได้นะครับ ปุ๊บ จะมีช่องให้เราเดินเลาะเข้าไปนะครับ ไม่ต้องทำลายทุกอันก็ได้นะฮะ หรือว่าจะทำลายก็ได้นะ ทอดระเบิดของถัง อืม เห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ ใช้ ดี แพด ก็ได้นะฮะ บังคับทิศทาง ล็อกไว้เลย แล้วก็วางระเบิดตรงนี้ดีกว่า น่าจะตายอ่ะ เบียดมันเข้าไปได้นะครับ เบียดเข้าไป อืม นี่ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้เราจะวางใกล้ถังระเบิดนะครับ ไม่ได้ใช่ไหม กล่องมันบังอยู่ อ่ะ วางตรงถังระเบิด จะได้ระเบิด ปุ้ม นะฮะ ถึงประตูแล้ว อืม เป็นไง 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 แล้วก็แล้ว ก็ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ อ่า ทางลงไป ด่านสามก็ผ่านไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกม คล้ายๆ Bomberman นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดูนะครับ เกม น่ารักน่ารัก เราจะไปดูที่อันนี้กันบ้างนะฮะ จะมีให้เราปิดเสียง รีเซ็ต ระดับ ด่านนะครับ กดปุ่มลบนะครับ กดปุ่มบวกเหมือนกันออกนะฮะ เกมไม่มีอะไรมากมายนะครับ เปลี่ยนภาษาอย่างเดียวนะฮะ กดปุ่มลบปุ่มบวกก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เกมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ เกมคล้ายๆ Bomberman นะฮะ ก็ลองหามาได้นะครับ ไม่ยากมากมายอะไร ถือว่าเล่นฆ่าเวลาได้ดีเลยนะครับ สำหรับเกม Mad Age and This Guy นะครับ วางระเบิด หาทางลงนะครับ จะมีด่านให้เล่นหลายๆด่านนะครับ เกมนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ใน eShop นะครับ ของ Nintendo Switch นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ใครกดไลค์แล้วกดติดตามแล้วขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับ ขอให้เล่นเกมยังมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้ว ไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ